ไม่มีธงใครเลย
ไอ้ไลเกอร์โดดตัวหนึ่ง
จับไว้จับไว้จับไว้
ต่อยแล้วต่อยแล้วต่อยแล้ว
ให้ไนท์ไปไหล
สวยเฮ้ยหัวโรดอยู่หินป่ะเพื่อนอยู่นะ
ของเราฉุกเฉินดึงหินก็จบแล้ว
จะแกให้เปลืองปั๊มทำไมวะไอ้เติ้ลไอ้เวนมึงปั๊มมึงเยอะอะ
ไม่มีใครมาบุกเลยว่ะ ให้เราใจเลย
ต่อไปก่อน
ไอ้ไมโลยืนหน้าหินไว้ไมโล
ยืนอยู่
คันมือเลยพี่เติ้ลพี่
เมื่อกี้
ต่อไปก่อนนะ
เมื่อกี้ใคร คลองบ้านหลังนี้อยู่นะ
เบอร์เกลบ้านไหลนะ
50 วิ50 วิ ไหนเล่า
ไปมันคอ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 
หายแล้วเก็บบูให้หน่อยดิผมกดแล้วมันหนักหล่นอ่ะ
เฮ้ย มีไนท์เรามาถึงแล้วจะถึงห้องหินแล้วหนึ่งตัว
แย่งตีเลยเพื่อน
แบ่งให้ผมทีละ50ดิ
ล้างโจทย์
ไป
50 50
กี่วิวะ
แย่งตีได้เพื่อนมันให้บ้านหลังที่แพงเพื่อน แต่ถ้าบ้านหลังนั้นถูก
โดดไปรับไม่ได้โดดไปรับไม่ได้โดดบ้านหมื่นไปละโดดถึงห้องหินแล้วตาย
เห็นไหมเก้โก้โชคดีอยู่ในทอย
เราสักตัวเลย
ไหนเราอยู่บ้านเพื่อน
ผมถึงแล้วตีอยู่ตี
ตีเลยตีตี
กูได้ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ได้ไอ้สัตว์ คนเดียว
แล้วบ้านเท่าไหร่วะน่ะ
ได้สองหลังเฉยอะ
เลวันดอฟสกี้
โอ้ยยังปั่น